ตอนที่ 1789 สังหารซีโนเจเนอิกท่ามกลางทหารนับพัน หนึ่งในไวท์เคาทั้งเก้าคำรามออกมา ชุดเกราะของเขาเริ่มแตกร้าว ขณะที่กล้ามเนื้อเริ่มจะขยายตัว ผิวหนังของเขาเริ่มจะดูคล้ายกับเหล็ก และดวงตาเปลี่ยนเป็นสีแดง เขากลายเป็นซีโนเจเนอิก หันเซินรู้สึกดีใจขึ้นมาเมื่อเห็นอย่างนั้น เขาได้ใช้ศาสตร์ตงเสวียนเพื่อเคลื่อนไหวหลบพวกเขาทั้งเก้าพร้อมๆกัน แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าหันเซินไม่สามารถฆ่าพวกเขาได้ เขากำลังหาจังหวะเหมาะๆเพื่อโจมตีกลับ ในจักรวาลจีโนแห่งนี้มีเพียงแค่การฆ่าซีโนเจเนอิกเท่านั้นที่จะได้รับสิ่งตอบแทน ไว้เขาดาบใหญ่ที่หันเซินฆ่าไปก่อนหน้านี้เป็นเพียงแค่ขุนนางเท่านั้น ด้วยเหตุนั้นเขาจึงไม่ได้รับผลตอบแทนอะไร ไว้เขาขวานใหญ่บ้าคลั่งขึ้นมา เขาตะโกนออกมาขณะที่วิ่งเข้าไปหาหันเซิน ร่างกายของหันเซินเคลื่อนไหวเหมือนกับนกประหลาด เมื่อเขาหลบขวานใหญ่ที่ฟันเข้ามาได้แล้ว เขาก็ใช้ดาบในมือฟันใส่คอของซีโนเจเนอิกไว้เขาตัวนั้น ดาบกระดูกโจรสลัดนั้นคมมากๆ แม้แต่ร่างกายของไว้เขาก็ไม่สามารถทนต่อความคมของมันได้ ซึ่งถ้าดาบกระดูกโจรสลัดฟันถูกเป้าหมายแล้วก็ซีโนเจเนอิกไว้เขาก็คงจะหัวขาดในทันที แต่ไว้เขาขวานใหญ่เคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่ว ถึงขวานใหญ่ของเขาจะแกว่งไปได้ครึ่งทางแล้ว แต่เขาก็สามารถดึงมันกลับมาได้อย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นเขาก็ฟันใส่หันเซินอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้มันรวดเร็วยิ่งกว่าดาบของหันเซินซะอีก ในระหว่างที่ลอยอยู่บนอากาศ ร่างกายของหันเซินก็ไร้การป้องกัน แต่เขาก็สามารถถีบอากาศเพื่อหลบขวานที่ฟันเข้ามาได้ ไว้เขาตัวอื่นๆนำหอกของพวกเขาออกมาและขว้างไปใส่หันเซินจากทุกทิศทาง ถึงแม้หันเซินจะเคลื่อนไหวได้ดังนกฟีนิกซ์ แต่มันก็ยังเป็นเรื่องยากที่จะหลบพวกมันได้หมด เพราะยังไงซะเขาก็ไม่ใช่นกจริงๆ พลังงานยังคงหลั่งไหลเข้ามาในชุดเกราะตรงเสวียนของเขา และถึงหันเซินจะไม่ใช่นก แต่มันก็ทำให้ร่างกายของเขาเบาหวิวเหมือนกับขนนก เขาเป็นเหมือนกับฟีนิกซ์ที่ทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า เขาหลบหลีกหอกที่ถูกขว้างเข้ามา ขณะที่ใช้ดาบกระดูกโจรสลัดฟันไปที่คอของซีโนเจเนอิกไวท์เขา ซีโนเจเนอิกไวท์เขายกขวานขึ้นมาป้องกัน แต่ถึงอย่างนั้นมันก็แตกกระจายในการโจมตีเพียงครั้งเดียว แม้มันจะถูกสร้างขึ้นมาจากชิ้นส่วนของซีโนเจเนอิกระดับไวท์เขาก็ตาม โชคดีที่ซีโนเจเนอิกไวท์เขาตัวนั้นรวดเร็ว เขาสามารถถอยหลังไปหลายเมตรเพื่อหลบการโจมตีที่เข้ามา ไวท์เขาตัวอื่นๆค่อยๆตีวงล้อมเข้ามา และพยายามจะต้อนหันเซินให้จนมุม แต่การเคลื่อนไหวของหันเซินนั้นแม่นยำอย่างไม่น่าเชื่อ ถึงแม้เขาจะถูกล้อมอยู่ในพื้นที่ที่จำกัด แต่เขาก็สามารถฝ่าวงล้อมออกไปได้อย่างง่ายดาย เขายังคงมุ่งหน้าเข้าไปหาซีโนเจเนอิกไวท์เขาตัวนั้น ทุกคนรู้ว่าหันเซินต้องการจะทำอะไร แม้จะตกอยู่ในวงล้อม แต่เขาก็ยังต้องการที่จะฆ่าซีโนเจเนอิกไวท์เขาตัวนั้นให้ได้ เขากล้าหาญแข็งแกร่ง น่าเกรงขาม มิสเตอร์จี้ชมหันเซินถึง3ครั้ง แม้แต่จั่วหมาและไมค์ก็รู้ว่าหันเซินต้องการจะทำอะไร มันเป็นการกระทำที่โจ่งแจ้งอย่างมาก นี่เขาบ้าไปแล้วหรือยังไง เขาต้องการจะฆ่าซีโนเจเนอิกไวท์เขาขณะที่ตกอยู่ในวงล้อมเนี่ยนะ หมอนี่เป็นบารอนจริงๆอย่างนั้นเหรอ ไมค์ประหลาดใจอย่างมากกับการกระทำของหันเซิน ถ้าเขาไม่ใช่บารอน มันก็สมเหตุสมผลที่พวกทอรัสจะถูกเขาฆ่าได้อย่างง่ายดาย บารอนคนหนึ่งยิ้มแห้งๆออกมา ก่อนที่หันเซินจะขึ้นมาบนยานอวกาศ ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นได้ ไม่มีใครเชื่อว่าบารอนคนหนึ่งจะสามารถต่อกรกับคนทั้งกองทัพได้ นี่เป็นสิ่งที่แม้แต่บารอนจากเผ่าพันธุ์ชั้นสูงก็ไม่สามารถทำได้ หันเซินไม่กล้าพูดว่าตัวเองแข็งแกร่งที่สุด แต่ถ้าเป็นการต่อสู้ตัวต่อตัวโดยอาศัยทักษะ เขาก็ไม่เป็นสองรองใคร การผสมผสานกันระหว่างศาสตร์ตงเสวียนและเทคนิคฟินิกซ์เป็นสิ่งที่คู่ต่อสู้ไม่สามารถก้าวข้ามได้ ถ้าอีกฝ่ายไม่ได้แข็งแกร่งมากเกินไป หันเซินก็ไม่พ่ายแพ้อย่างแน่นอน และสิ่งที่น่ากลัวก็คือชุดเกราะตงเสวียน มันทำให้เขาไม่ได้รู้สึกถึงความเหนื่อยล้าใดๆ หยุดเขาเอาไว้ แองกรีสตีลตะโกนออกมา เขาไม่เคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้มาก่อน บารอนคนเดียวสามารถเผชิญหน้ากับทั้งกองทัพของเขาได้ และบารอนคนนั้นก็ยังฆ่ากัปตันที่ดีที่สุดของเขาไปคนหนึ่ง มันเป็นอะไรที่น่าตกใจมากๆ นอกจากซีโนเจเนอิกไวท์เขาแล้ว กัปตันทั้ง8ก็รู้ว่า ถ้าพวกเขาปล่อยให้หันเซินฆ่าซีโนเจเนอิกไวท์เขาได้สำเร็จ สุดท้ายแล้วถึงกองทัพแองกรีสตีลจะฆ่าหันเซินได้ พวกเขาก็คงจะต้องอับอายจนไม่สามารถสู้หน้าใครได้อีก ดังนั้นพวกเขาทุกคนจึงพยายามที่จะหยุดหันเซินเอาไว้ ขณะที่พวกเขาเคลื่อนตัวเข้าไปโจมตี พวกเขาก็รู้ตัวว่าไม่สามารถหยุดหันเซินเอาไว้ได้ หันเซินนั้นมักจะเคลื่อนไหวไปในตำแหน่งที่พวกเขาไม่ได้คาดคิด ทำให้การโจมตีของพวกเขาไม่สามารถถูกตัวของหันเซินได้เลย และอาวุธของพวกเขาก็ถูกทำลายด้วยดาบกระดูกโจรสลัดของหันเซิน พวกเขาได้แต่มองดูหันเซินเคลื่อนไหวเข้าไปใกล้ซีโนเจเนอิกไวท์เขาขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีใครสามารถหยุดเขาเอาไว้ได้เลย ซีโนเจเนอิกไวท์เขาคำรามออกมา ขณะที่กล้ามเนื้อทั่วร่างกายของเขาขยายใหญ่ขึ้น จากนั้นเขาก็วิ่งตรงเข้าไปหาหันเซิน มันมีไวท์เขา2ตัวอยู่ด้านซ้ายและด้านขวาของหันเซิน แต่มันก็ยังมีไวท์เขาอีก2ตัวที่ตามหลังเขามาติดๆ แต่หันเซินยังคงดูสงบนิ่ง เขากระโดดขึ้นพร้อมกับบิดร่างกายเพื่อออกมาจากการประกบของไวท์เขาทั้งหมด หลังจากนั้นเขาก็ชักดาบของตัวเองออกมา ดาบของเขาถูกฟันออกไปอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้า และมันก็ตรงเข้าไปหาซีโนเจเนอิกไวท์เขาตัวนั้น แต่มันไม่รวดเร็วมากพอ ซีโนเจเนอิกไวท์เขาตะโกนและโยนอาวุธทิ้งไป ขณะที่มีเส้นเลือดปูดขึ้นมา เขาใช้ทั้งสองมือหยุดดาบกระดูกโจรสลัดที่ฟันเข้ามาเอาไว้ หันเซินไม่ได้แข็งแกร่งอย่างซีโนเจเนอิกไวท์เขาดังนั้นเมื่อดาบของเขาถูกจับเอาไว้ เขาก็ไม่สามารถดันมันไปข้างหน้าต่อได้ ทันใดนั้นเองแองกรีสตีลและทหารของเขาก็เริ่มรู้สึกมีความสุขขึ้นมา แต่ในวินาทีต่อมาอารมณ์และสีหน้าของพวกเขาก็เปลี่ยนไป ดาบของหันเซินจู่ๆก็โค้งงอราวกับเสี้ยวพระจันทร์ และปลายโค้งของมันก็เจาะเข้าไปในหัวของซีโนเจเนอิกไวท์เคาท์ ตอนที่ 1790 รับหนึ่งฝ่ามือ ทั้งสนามรบตกอยู่ในความเงียบสงัด มือทั้งสองที่จับใบมีดของดาบกระดูกโจรสลัดอยู่ค่อยๆอ่อนแรงไป มีเลือดไหลออกมาจากหลังหัวของซีโนเจเนอิกไวท์เคาท์และเขาก็ล้มลงไปนอนกองกับพื้น ซีโนเจเนอิกไวท์เคาท์ถูกฆ่า คุณค้นพบยีนซีโนเจเนอิก คุณได้รับวิญญาณอสูรซีโนเจเนอิก สตีลเซนทอร์ หันเซินดีใจที่ได้ยินอย่างนั้น เขาได้รับวิญญาณอสูรมาอีกดวง แต่ตอนนี้เขายังไม่มีเวลาตรวจสอบมัน หมอนี่เป็นใครมาจากไหนกัน ไมค์และบารอนคนอื่นๆยืนอึ้งไป พวกเขาไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่ได้เห็น บารอนคนหนึ่งที่ถูกล้อมโดยกองทัพแองกรีสติลไม่เพียงแค่เขาจะไม่ถูกฆ่า แต่เขายังสามารถฆ่าซีโนเจเนอิกไว้เขาได้ด้วย มันเป็นอะไรที่ยากจะเชื่อได้ หลังจากที่ซีโนเจเนอิกไว้เขาถูกฆ่า ขวัญและกำลังใจของกองทัพแองกรีสติลก็เริ่มสั่นคลอน การที่ได้เห็นหนึ่งในกัปตันถูกฆ่าตายไปทั้งๆอย่างนั้น มันก็ทำให้ขวัญและกำลังใจของพวกเขาถูกทำลาย สีหน้าของแองกรีสติลเปลี่ยนเป็นสีแดง เขาก้มหัวให้กับมิสเตอร์จี้และพูด มิสเตอร์จี้ ข้าจะไปฆ่าบารอนคนนั้นด้วยตัวเอง หลังจากนั้นแองกรีสติลที่เป็นขุนนางระดับเอิร์ลก็บินเข้าไปหาฮันเซน ถึงแม้การที่ขุนนางระดับเอิร์ลต้องลดตัวมาต่อสู้กับบารอนคนหนึ่งจะเป็นอะไรที่น่าอาย แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่เขาจะมัวมาสนใจเรื่องแบบนั้น เพราะถ้าเขาไม่ฆ่าฮันเซนซะตอนนี้ มันก็จะต้องเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของกองทัพแองกรีสติล ทุกคนถอยไป มิสเตอร์จี้พูดออกมา แองกรีสติลอึ้งไป เขาหันไปถาม เมื่อครู่ท่านพูดว่าอะไรนะ นี่เจ้าโง่หรือไง หรือว่าหูของเจ้ามันหนวกไปแล้ว นายท่านบอกให้พวกเจ้าทุกคนถอยไปให้หมด สาวใช้พูดขึ้นมา แต่ว่า แองกรีสติลอยากจะพูดอะไรบางอย่าง นี่เป็นครั้งที่3แล้วนะ ที่เจ้าตั้งคำถามกับคำสั่งของนายท่าน เผ่าพันธุ์ทอรัสกล้าขนาดนี้เชียวหรือ สาวใช้มองแองกรีสติลด้วยสายตาที่เย็นชา เหงื่อไหลลงมาบนหน้าผากของแองกรีสติล เขารีบก้มหัวและพูด ข้าผิดเองนายท่านได้โปรดให้อภัยข้าด้วย ข้าจะสั่งให้พวกเขาทั้งหมดถอยไปเดี๋ยวนี้ หลังจากนั้นเขาก็ออกคำสั่งให้คนของเขาถอยกองทัพ หลังจากนั้นเขาก็ออกคำสั่งให้คนของเขาถอยทัพ นักรบเซนทอร์ทุกคนแปลกใจเมื่อได้ยินคำสั่งนั้น แต่พวกเขาเองก็ไม่ได้ต้องการจะสู้อีกต่อไปแล้ว พวกเขาทั้งหมดดีใจที่ได้ยินคำสั่งนั้น แล้วรีบทำการถอยกลับอย่างรวดเร็ว เจ้าเองก็ไสหัวไปด้วย สาวใช้มองแองกรีสติลด้วยสายตาที่ดูถูก ถ้าไม่ใช่ว่าเขายังมีประโยชน์อยู่แล้วก็ เธอก็คงจะฆ่าเขาไปแล้ว ที่กล้ามาตั้งคำถามกับคำสั่งของมิสเตอร์จี้ถึง3ครั้ง แองกรีสติลไม่พูดอะไรอีก เขารีบกลับไปที่ค่ายพร้อมกับกองทัพของเขาในทันที หานเซินแปลกใจที่เห็นว่าพวกเซนทอร์จู่ๆก็ถอยทัพกลับไป เมื่อชาวเคนเห็นว่าพวกเซนทอร์ถอยทัพกลับไปแล้ว พวกเขาก็เริ่มที่จะส่งเสียงเชียร์ออกมา จั่วหมาและเหล่าบารอนก็มีท่าทางที่เป็นกังวล พวกเขาเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสนามรบ พวกเขาเห็นเงาของใครบางคนที่กำลังค่อยๆเดินเข้ามา มิสเตอร์จี้เดินเข้ามาในสนามรบอย่างช้าๆ พร้อมกับสาวใช้ของเขา เมื่อหันเซินเห็นมิสเตอร์จี้และสาวใช้ เขาก็ถึงกับตกตะลึง เพราะว่าทั้งคู่นั้นดูเหมือนกับชูร่าไม่มีผิด มิสเตอร์จี้เดินมาอยู่ตรงหน้าหันเซินและก้มหัวก่อนที่จะพูดขึ้นมา ข้าเป็นคนเผ่าเดมอน ชื่อของข้าคือลั่วจี้ บอกชื่อให้ข้ารู้หน่อยจะได้หรือไม่ เมื่อจั่วหมาและไม้เห็นมิสเตอร์จี้ สีหน้าของพวกเขาก็ซีดเผือด พวกเขาไม่ได้รู้จักอะไรกับมิสเตอร์จี้ แต่พวกเขารู้ว่าคนของเผ่าเดมอนนั้นมีลักษณะเป็นแบบไหน เดมอนเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ชั้นสูงไม่เหมือนกับทอรัส เดมอน หันเซินมองไปที่มิสเตอร์จี้ก่อนที่จะตอบกลับไป ข้าเป็นมนุษย์ ชื่อของข้าคือดอลล่า ดอลล่า นั่นเป็นชื่อที่ดี ลัวจี้ยิ้ม เขาไม่ได้สนใจว่ามันเป็นชื่อจริงหรือชื่อปลอม เขาถามต่อ ดอลล่า เจ้ารู้ไหมว่าทอรัสเป็นเผ่าพันธุ์ใต้บังคับบัญชาของพวกเรา รู้ หันเซินตอบ ดีที่เจ้ารู้ ข้าไม่อยากจะรังแกเจ้า เพราะฉะนั้นเอาแบบนี้เป็นไง ถ้าเจ้าป้องกันฝ่ามือของข้าได้ ข้าจะปล่อยเจ้าไป มิสเตอร์จี้พูด แล้วถ้าข้าทำไม่ได้ล่ะ หันเซินถาม หันเซินรู้ว่าถ้ามิสเตอร์จี้ต้องการจะฆ่าเขา ชายคนนี้ก็คงจะไม่มามัวพูดอะไรกับเขาแบบนี้ มิสเตอร์จี้จะต้องเข้ามาหาเขาด้วยจุดประสงค์อื่นอย่างแน่นอน ถ้าเจ้าทำไม่ได้ เจ้าก็ต้องช่วยข้าจัดการเรื่องอะไรบางอย่าง หลังจากนั้นเจ้าก็จะเป็นอิสระ มิสเตอร์จี้พูด ฟังดูยุติธรรมดี แต่ว่าเจ้าไม่ใช่บารอนนี่ หันเซินพูด มิสเตอร์จี้หัวเราะและพูด ข้าเป็นไวท์เคาท์แต่ตอนที่ข้าใช้ฝ่ามือ ข้าจะกะพลังให้เหมาะสมกับพลังของเจ้า ถ้าอย่างนั้นก็ตกลง หันเซินยอมรับ หันเซินเคยต่อสู้กับไวท์เคาท์มาหลายคน แต่ลั่วจี้ไม่ได้เหมือนกับคนอื่นๆ เขาอยู่ในระดับที่แตกต่างออกไป ลั่วจี้ทำให้หันเซินรู้สึกได้ถึงอันตราย ซึ่งเมื่ออีกฝ่ายยื่นข้อเสนอออกมาแบบนี้ มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาจะต้องปฏิเสธ ถ้าลั่วจี้จำกัดพลังของตัวเองให้เท่ากับเขา หันเซินก็ไม่คิดว่ามันจะลำบากอะไรถ้าจะหลบฝ่ามือของอีกฝ่าย ลั่วจี้ยิ้มออกมาพร้อมกับยกมือขวาขึ้น นิ้วมือของเขาเรียวยาวและผิวหนังของเขาก็ดูซีดอย่างมาก ทันทีที่ลั่วจี้ยกมือขึ้นมา สีหน้าของหันเซินก็เปลี่ยนไป ขณะที่มือขวาของลั่วจี้ถูกยกขึ้นมา มันก็มีพลังประหลาดมารวมตัวกันอยู่ที่มือของเขา พลังนั้นไร้ทั้งเสียงและสัมผัสใดๆ คนปกติไม่มีทางจะสัมผัสถึงมันได้ แต่หันเซินคุ้นเคยกับพลังนี้เป็นอย่างดี เขาเคยเห็นพลังแบบนี้มาหลายต่อหลายครั้ง วิชาจำลองนภา หันเซินตกใจ เขามองฝ่ามือของลั่วจี้ด้วยความช็อก ชายคนนี้กำลังใช้พลังของวิชาจำลองนภาอยู่ เมื่อมิสเตอร์จี้ได้ยินเสียงของหันเซินเขาก็หัวเราะออกมา นี่เป็นพลังที่สืบทอดต่อๆมาในเผ่าของข้า มันคือศาสตร์มารนภา ถ้าเจ้าป้องกันมันได้ ข้าก็จะไม่รบกวนอะไรเจ้าอีก หันเซินไม่ได้คุ้นเคยอะไรกับศาสตร์มารนภา แต่เขารู้ว่ามันต้องเหมือนกับวิชาจำลองนภา และหันเซินก็รู้ว่านั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ลั่วจี้มั่นใจ วิชาจำลองนภานั้นไม่มีทางพลาดเป้า และมันก็ไม่มีใครสามารถป้องกันมันได้ หลังจากที่มิสเตอร์จี้พูดอย่างนั้น เขาก็สะบัดฝ่ามือเบาๆ ราวกับว่าเขาเป็นวาทยากรที่กวัดแกว่งไม้บาตอง แต่ถึงอย่างนั้นมันก็มีไม่กี่คนเท่านั้นที่จะป้องกันพลังของวิชาจำลองนภาได้ ถ้าชายคนนี้ใช้พลังทั้งหมดโจมตีใส่หันเซิน หันเซินก็ไม่คิดว่าจะหลบฝ่ามือนั้นได้ แต่มิสเตอร์จี้เลือกที่จะใช้พลังในระดับเดียวกันกับหันเซิน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจของเขา ตอนที่ 1791 ดอลลาร์เผ่ามนุษย์ หันเซินยกฝ่ามือขึ้นมาปะทะกับฝ่ามือของมิสเตอร์จี้ สาวใช้ที่ยืนอยู่ข้างหลังมิสเตอร์จี้ยิ้มออกมา เธอคิดกับตัวเอง คนคนนี้ช่างโอหังนัก เขาคิดว่าตัวเองวิเศษวิโสมากนักหรือยังไง ถึงกล้าปะทะฝ่ามือกับนายท่านแบบนี้ ขณะที่เธอคิดอย่างนั้น ฝ่ามือของทั้งคู่ก็ปะทะกัน และเนื่องจากพลังของฝ่ามือทั้งสองทัดเทียมกัน มันจึงทำให้พวกเขาทั้งคู่กระเด็นถอยหลังไป หันเซินรู้อยู่แล้วว่าจะเป็นแบบนี้ แต่มิสเตอร์จี้ก็ไม่ได้คาดการเอาไว้ เขามองไปที่หันเซินด้วยสายตาที่ไม่อยากจะเชื่อ ดวงตาของสาวใช้เบิกกว้างด้วยความตกใจ มันเป็นไปได้ยังไง เจ้าจะทำตามที่พูดใช่ไหม หันเซินถามมิสเตอร์จี้อย่างสงบนิ่ง แต่ความสงบนิ่งเป็นเพียงแค่ผิวเผินเท่านั้น หลังจากที่ได้ปะทะกัน เขาก็แน่ใจว่าอีกฝ่ายใช้พลังของวิชาจำลองนภาจริงๆ เผ่าเดมอนมีความเกี่ยวข้องกับชูราอย่างนั้นเหรอ หรือว่าบางทีชูราเป็นส่วนหนึ่งของเผ่าเดมอนนะ หันเซินคิดถึงความเป็นไปได้ของคำถามนี้ซ้ำไปซ้ำมา มิสเตอร์จี้มีสีหน้าที่ซับซ้อนขณะที่พูดออกมา ข้าเป็นคนที่มีสัจจะ เจ้าไปได้เลย หลังจากนั้นมิสเตอร์จี้ก็พูดต่อ ถ้าเจ้ายินดี พวกเรามาทำการแลกเปลี่ยนกันได้ ถ้าเจ้าทำสำเร็จ ไม่เพียงแต่เจ้าจะไม่มีปัญหาอะไรในวันนี้ แต่เจ้าจะไม่มีปัญหาอะไรบนดาวเคสอีกเลย นอกจากนั้นเจ้ายังจะได้รับรางวัลอย่างงาม การแลกเปลี่ยนเป็นแบบไหน หันเซินถาม ความหมายของมิสเตอร์จี้นั้นชัดเจน เขาบอกว่าจะไม่ทำอะไรหันเซิน แต่นอกจากว่าหันเซินจะขึ้นยานอวกาศไปกับเซเว่นมิลเลอร์ ไม่อย่างนั้นเขาก็คงจะหนีไปได้ไม่ไกล และในไม่ช้าดาวเคสก็จะตกอยู่ภายใต้การควบคุมของเผ่าเดมอน ซึ่งถ้าเขาไม่อยากจะถูกฆ่า เขาก็ต้องทำการแลกเปลี่ยนในครั้งนี้ หันเซินไม่ได้เกรงกลัวที่จะถูกไล่ล่า แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็อยากจะฟังข้อแลกเปลี่ยนของอีกฝ่าย หันเซินอยากรู้ว่าทำไมเผ่าเดมอนถึงสามารถใช้วิชาจำลองนภาได้ และทำไมพวกเขาถึงได้ดูคล้ายคลึงกับชูรา นี่ไม่ใช่สถานที่สำหรับพูดคุยกัน พวกเราควรจะไปคุยกันที่อื่น มิสเตอร์จี้โบกมือให้หันเซินตามเขาไป หันเซินเดินตามเขาไปอย่างไม่ลังเล และพวกเขาทั้งคู่ก็จากไปพร้อมๆกัน หลังจากที่พวกเขาจากไปแล้ว ชาวเคทั้งหมดก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมา มีใครบางคนนำวิดีโอการต่อสู้ที่เกิดขึ้นไปอัปโหลดลงในอินเทอร์เน็ต และมันก็เป็นที่ถกเถียงกันในหลายๆเผ่าพันธุ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเคลื่อนไหวและวิชาดาบของหันเซินเป็นที่น่าสนใจอย่างมาก ทุกคนต่างก็พยายามจะเดาว่าเขาคือใครกันแน่ หลายๆคนรู้ว่าดาบที่เขาใช้คือดาบกระดูกโจรสลัด ดังนั้นหลายๆคนจึงคาดเดาว่าเขามาจากเผ่าพันธุ์โจรสลัด แต่เผ่าพันธุ์โจรสลัดก็ยังขาดเทคนิคและพรสวรรค์ที่น่าประทับใจอย่างที่ถูกแสดงในวิดีโอ ถึงแม้วิชาดาบของโจรสลัดจะเป็นที่รู้กันว่าแข็งแกร่ง แต่มันก็ไม่ได้แข็งแกร่งอย่างของหันเซิน เอกสารที่หันเซินกรอกตอนที่ขึ้นไปบนยานอวกาศนั้น ระบุว่าเผ่าพันธุ์ของเขาคือมนุษย์ ไม่มีใครที่เคยได้ยินเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์มนุษย์มาก่อน ดังนั้นมันจึงไม่มีใครรู้ว่าดอลลาร์มาจากไหนกันแน่ แต่หลายๆคนก็จดจำชื่อของเผ่าพันธุ์มนุษย์และดอลลาร์ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไป เขาคือคนชั่วคนนั้น บนเรือโจรสลัดมีเด็กสาวผู้งดงามคนหนึ่งกำลังดูวิดีโออยู่ เด็กสาวคนนั้นก็คือไห่เอ๋อ หลังจากที่เธอถูกปล้น เธอก็พยายามที่จะออกตามหาตัวของหันเซิน แต่เขาไม่ได้ทิ้งร่องรอยอะไรไว้เลย เมื่อไห่เอ๋อได้เห็นวิดีโอ เธอก็จำหันเซินและดาบที่เขาใช้ได้ในทันที ไห่เอ๋อ นี่นะเหรอดอลลาร์ที่ขโมยดาบของเจ้าไป ชายคนหนึ่งกำลังมองดูวิดีโออยู่เช่นกัน เขาดูประหลาดใจอย่างมาก ใช่แล้วค่ะลุงร็อกเก้ ลุงต้องไปสั่งสอนบทเรียนให้เขาและนำดาบกลับคืนมา ไห่เอ๋อพูด ถึงแม้ไห่เอ๋อจะเกลียดชังหันเซิน แต่เธอก็ต้องยอมรับว่าความสามารถที่เขาแสดงออกมานั้นน่าทึ่ง เธอรู้ว่าไม่สามารถที่จะแก้แค้นเขาได้ตามลำพัง ร็อกเก้มองดูวิดีโออย่างครุ่นคิดก่อนที่จะพูดขึ้นมา ฝีมือของเขาไม่ธรรมดาเลย ลุงกลัวว่าคงจะไม่มีใครในระดับเดียวกันที่ต่อกรกับเขาได้ เขาก็แค่บารอนคนหนึ่ง ถ้าลุงต้องการจะฆ่าเขา มันก็คงจะไม่ใช่เรื่องยากอะไร ไฮเออจับแขนของเขาเอาไว้แน่น ร็อกเก้กระพริบตาและพูด ไฮเออน้อยของลุงต้องการความช่วยเหลือด้วยหรือเนี่ย แต่เจ้ารู้ใช่ไหมว่าถ้าโจรสลัดอย่างพวกเราต้องการจะแก้แค้น พวกเราต้องทำมันด้วยตัวเอง นอกจากว่าเจ้าจะถูกฆ่าตาย แน่นอนว่าแบบนั้นลุงจะต้องล้างแค้นให้เจ้าอย่างแน่นอน แต่ถ้าลุงไปช่วยจะแก้แค้น ปู่ของเจ้าคงจะฆ่าลุงแน่ๆ ลุงล็อกเก้ เรื่องนี้มีแค่พวกเราสองคนเท่านั้นที่รู้ ถ้าพวกเราไม่บอกใคร มันก็ไม่มีทางที่เขาจะรู้ได้ ได้โปรดช่วยข้าเถอะ ไฮเออเริ่มดึงแขนของเขา ก็ได้ก็ได้ หยุดดึงแขนลุงสักที ร็อกเก้พูด ลุงตกลงแล้วใช่ไหม ไห่เอ๋อดูดีใจขึ้นมา แน่นอนว่าลุงทำเรื่องนั้นไม่ได้ เจ้าจะต้องเป็นคนไปเอาดาบนั้นกลับมาด้วยตัวเอง ไม่อย่างนั้นปู่ของเจ้าคงจะต้องฆ่าลุงแน่ๆ ร็อกเก้พูดด้วยรอยยิ้มก่อนที่จะพูดต่อ แต่ลุงจะช่วยให้เจ้าพัฒนาไปเป็นระดับไวท์เคาท์ถึงเขาจะแข็งแกร่ง แต่ถ้าเจ้าเป็นไวท์เคาท์การจะฆ่าเขาก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร เธอดูไม่ค่อยพอใจในตอนแรก แต่หลังจากที่ได้ยินข้อเสนอของเขา เธอก็ดูดีใจขึ้นมา ถือเป็นเรื่องดีที่จะได้ฆ่าเขาด้วยตัวเอง แต่ในเวลาอันสั้นข้าจะพัฒนาไปเป็นไวท์เคาท์ได้ยังไง นี่คือชิ้นส่วนซีโนเจนิอิกที่ลุงได้มาจากวาฬระดับมาควิสที่อยู่ในทะเลสายฟ้า ลุงได้นำมันมาทำเป็นยา ครั้งต่อไปที่เจ้าฝึกวิชาก็กินมันเข้าไปซะ ลุงเชื่อว่าใน10 วันเจ้าจะต้องพัฒนาไปเป็นไวท์เคาท์อย่างแน่นอน ร็อกเก้มอบขวดยาให้กับไห่เอ๋อ ไห่เอ๋อรับขวดไปก่อนที่จะพูดด้วยความแค้น ดอลล่า ข้าจะต้องฆ่าเจ้าให้ได้